อืม หน่อบักใหญ่เลยเนาะ สะใจแต่หน่อบง
เหนียวใหญ่ขนาด
หน่อใหญ่
อ้วน
สะใจแต่เสียงเสียมนี่ล่ะ ป่าหน่อไม้เป็นของเฮามือนี่พี่น้องจ้าพูนะ ได้เป็นกระสอบเด้อมือนี่เด้อ หลายขนาดเลย
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์โอ้ยมาเจอกับฝนขนาด ชุ่มฉ่ำ แห้งขนาดทางบ้านบ่าวเคนแต่บ่มีน้ำคือเก่า มาแป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียว
มีน้ำแป๊บเดียวกะตื่นเช้ามาแห้งเบิดแล้ว
หมดแล้ว
มาเช้านี้
พากันออกล่าหาหน่อไม้คือเก่าครับนี่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กหน่อยเด้อ หาหน่อไม้บุป่าหน่อไม้ อืม หลายพื้นที่ก็เฮ็ดออก เฮ็ดกำลังระบาดช่วงนี้
โดยเฉพาะเห็ดเพาะ
แม่น
เห็ดละงู
เบิ่งเฮ็ดแล้วก็อย่าลืมมาเบิ่งหน่อไม้เลยเด้อ หน่อไม้ก็กำลังงาม
กอละสองบ่ขาด กดไลค์กดแชร์ให้เสียงคมๆบอกเคนหน่อยเด้อ กอนี่ก็สองหน่อ เปียก ฝนตกแล้วเปียก กอละสองหน่อสามหน่อ มือนี่สิเข่าโดน ไฟใหม่ด้วยจ้ะมือนี่ สองกอนี่ก็ คมคักแทะเสียมก็ได้ ออกแล้วสองก่อนก็ได้ อีกหน่อนึง จวดกอละสองละสองสี่หน่อ เดี๋ยวทางพี่อีกสอง ก่อนไป ใส่แบบนี้แน่เนาะ เดี๋ยว
มัน
ของเจงเพ่ง แต่หน่อนางดินขาวๆ โอ้ยหน่อนี่งามคักพี่น้องจ๋าพี่นะ ใหญ่ขนาดเลย มา มาทางพี่แบบนี้ สองหน่อ
ว้าว
I love you หน่อใหญ่ขนาดเลยเนาะ กอเพิ่นใหญ่เด้ นี่เนาะ
มือซ้าย
<laughs> หน่อบักใหญ่นี่จ้ะ สามหน่อก่อนนี่ สอง ซ้อนสองเลยเนาะสติ๊กเห็นหน่อเดียวด้วยค่ะ
ซ่อน มันซ่อนเป็นฝั่งนี้
ติ๊กแล้วว่าสองหน่อเพิ่นว่า ดอกสามหน่อ แล้วก็พี่บอกเคนอ้อมมาหาสติ๊กพี่เด้อ นี่จ้ะ มาทางพี่เด้อ อืม สองหน่อนี่กะแต่ว่า น่าจะได้หน่อเดียว เอาหน่อเดียวพออีกหน่อนึงถมไว้ที่เก่า ร้อย หน่อนี้ยังน้อยถมไว้ ก้อนว่าขึ้นว่า สี่ห้าหน่อพู
ดูดิ
เปิดไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว
จิ้ว
โอ้มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่ สมต้นสมกอ มา เป็นแมงเด้อ
สามแล้ว ไปก่อนเราเก็บทีหลังก็ได้จ้ะ ไป
โอ้โห
<laughs> ไปแบบนี้เลยพี่น้องคานเป็นคานได้ โอ้ยออมกอเลยเนาะ ย่านแมงอยู่เด้อ โอ้บ่แมง เออเออน้ำเกาะสติ๊ก
ออกไปทางพุทธติ
บ่
อันนี้ตัวนี้ไปอยู่ทางหน้าผมไปนี่
อ๋อ นี่จ้ะ อีกหน่อนึง โผล่ตะปลาย ทำไมไฟใหม่เด้อทางนี้ เห็นบอกมันจะเป็นหอยไฟใหม่ หน่อใหญ่สำใด ชุบ โอ้ใหญ่อยู่เด้อค่ะเนาะ โอ้ยจะหน่อใหญ่ๆก็เดิมนี่ออกมาทางนี้ ฝั่งพุ่นเขาซับได้เหรอเด้ สี่
สี่
เอาฝั่งนี้สาม เป็นเจ็ด นี่ป่าน้ำไม้เขาจะคิดถ่ายให้เบิ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยว ก็บ่ฮกปานใด โอ้ยโอเคเนาะ
ขนาดนี้ไง
ที่น้องใหญ่ๆเอาตาสะออนสิเต็มเป้เลยพี่น้อง เขามาบกี่กอนึงนี่เขามาแถวๆนี้แหละย่างมานี่ นี่ แต่ว่ามือนี่เตรียมพร้อมเด้อมือนี่ค่ะดิ <laughs>
สอบนี้ ไป หน่อยใหญ่ขนาด
หยอใหญ่
อ้วน
<laughs> อุ้ยไผญาติเว้าดอก
อะไร
อันเดี๋ยวแม่นบ่นุ่งๆนี่
นี่ว่าอะไรตัวเก่า
เออตัวเก่าเนาะ โอ้ตัวนี้ถือไฟ รวมบ่ หน่อนี่เอาแนวใด มันจะฟูเขียวอยู่ ที่บังคับเนาะ ซับยาก ฉลับแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในกอจ้ะ เอาเลยบ่ได้จังหวะปานใด ฮึบ ฮึบ
ขาดแล้ว
อืม
อืมดี
หน่อบักใหญ่เลยเด้อนี่ก็ได้ เด้ งามหนาเลย หน่อนึงอยู่พี่ โอ้ตากล้อง ตากล้องอันนั้นเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาหัวเข่าค้ำนี่ไม่มันลั่นแบบนี้ ไป เลาะต่อเลาะต่อ โอ้เหนียยาวแล้วก็นี่ หน่อไม้ไฟ เพียน้ำเบาเคนพี่
ได้ขนาดเลย
เราก็ดูกิเดโลอยู่พี่ ยังน้อยก็มีเนาะ
อืมอืมไม่เป็นไร
เอาเขาเว้นไว้สักก้อนหน่อยได้น้อย เพียมันยังน้อยพี่น้องเห็นบ่ เปิดมือนี่ตัวนี้น้อยใหญ่ฉันเลยตัวนี้ ยังน้อย โผล่มาแต่ปลายจ้ะ เอาที่มันเอาได้น้อยก็เว้นไว้ หมูมานำหลังมืออื่นมันใหญ่หมูก็อ้าวปันกันกิน โอ้ยพี่พี่บอกคิด ปันกันกินปันกันหา ของจากธรรมชาติตามฤดูกาล ไผมาก่อนก็ได้อันใหญ่ไผมาทีหลังก็ได้อันน้อยฉันก็เว้นไว้ให้มันใหญ่ ก่อนนี้ได้หนึ่งโน แต่ว่าโหนนี้น้อยมันหลายหลายพี่น้องเด้ เห็นปะ สองสาม สี่ ถ้าเป็นหนาแรงอีหลีก็สิเอาอยู่ดอก แต่หนานี้เขามีหน่อใหญ่กว่านี้ เว้นไว้ถมไว้ จากสองมือเด้อมันใหญ่ พี่น้องจ๋า เต็มแล้วคุณนะ ปุ๊บ อุ้ย นักขนาดเลยเดี๋ยวสิเทใส่กระสอบไว้จ้ะเดี๋ยวค่อยพากันเข้าไปหาข้างในต่อไปนี่เพราะว่าป่าไผ่เขายังไปได้อีกพู แต่ว่าหน่อไม้เขาเต็มละเอากระสอบมานำ เอามาเทไว้เบาเค้นแบบนี้ จังบนัก ปาดหนอนี่ ใหญ่มาก
อันนี้หน่อยนึง
ฮะ
อันนี้หน่อยนึง
สองหน่อก่อน กอพุ่นกะแนมเห็นแต่ไกลเลยกู ตั้งตัวโกรอแล้ว โอ้หลายขนาดทางนี้ ไปบอกเคน อ้อมไปทางพี่ ใครอย่างนึงแต่ว่า มันเป็นเนาะ
ไม่ได้ไฟไหม
ไฟใหม่มาเลย เป็น หนามมีกับโบถึงว่าหลายโอ้ ไปผลนี่ก็ได้ตั้งรอแล้วพี่ ตากล้องเขาทางนี้ เสียมเขาทางใดโอ้ยกอเก่าก็ยังอยู่สองสามผุน นูนนูนให้ดีบ่มีบ่ เขียบดู อึ๊บ บ่มี มาพี่มาพี่ ก็เดิมเมื่อกี้นี้ สองหน่ออีกหน่อนึงยังน้อย ตาสะออนไปลบไป โกหลังเมื่อกี้นี่เห็นอยู่หน่อนึง หลายครับคุณนะ โอ้ โอ้
อืมเก็บได้ครับ เอาสิเอา
เฉียบทั้งที่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติ๊กลบให้ก่อน อึ๊บ
ไปทางนี้
โอ้โอ้น้ำเกาะหัวโอ้ยผูกกระตั้งโลแล้วผูสองโน่สามโน่ พี่น้องเอ้ย จวดจาดขนาด แต่ละกอเยอะมาก พี่น้องงามๆเนาะบอกขึ้นเนาะ หลายพร้อมผู้
ได้
ไปไปกอพุด แนมเห็นเลยอ่ะพี่น้องจ๋า ตั้งโลเลยผู้ มีอีกไหม
มีแต่น้ำมันได้ปลายมาได้
ทางพี่ดิ ชุบ นี่ออกแล้วนี่ เห็นไหม หลีมอยู่นี่ ปุ๊อีกหน่อหนึ่งอยู่ฝ้าคุณพี่น้องจ๋าเห็นเบาะลายๆอยู่ปุ๊ เพียอีกหน่อหนึ่งเพีย นี่ดิ อืม สะใจจะหน่อบง ออกมาตรงพี่บอกเคน หน่อบงลายๆมาทางนี้ก็ได้ อืม หน่อบักใหญ่เลยเนาะ หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องเบิ่งแหนงนี่ไหมป๊าดจะแหนงใหญ่ๆ ปุ๊ มีหน่อบ่บ่เห็น
โอ้บ่มีดอก
เห็นแต่แหนงเนาะ
ตอนนี้ มีแต่แหนงแหละ
ไปมาพี่มาพี่ เดี๋ยว แหนงอวบๆเลยอ่อนๆ ขึ้นไป <laughs> บรรยากาศ หาหน่อไม้ไฟไหม้ ดอนนี่เป็นหน่อไม้ไฟไหม้แต่หัก บ่ใหม่ปานกอนี้แต่ละกอแค่ลวกๆผ่านๆ กอนี่พิลึก แหนงบักใหญ่เลยเนาะ
อืม
เบิดและบ่ เบิดแล้วลงมาบัดนี้
ข้างล่างฝั่ง
มีบ่
อ้อมฝั่งอ้อมฝั่งมีอยู่
โอ้เห็ดหัวหญ้าบ่หนึ่ง เต็มเลย
ทางนอกน้อยนี่
อู้สวยเนาะ
อันตรายฮะ
ปลัดปลัดอยู่ แม่นอยู่บ่นี่
เน่นแต่บ้าง
คดคดงองอ
งาม
หน่อแมงแบบนี้สั่งบดเต็มเลยเนาะโอ้ยพุ่น กำบักใหญ่พอแกงเลยได้นี่ โอ้ยช่วงนี้หากินหน่อไม้ไฟไหม้ อย่างยากเลยเด้อเพราะว่ามันผ่านฝนแล้วมันออกเบิดเลยเนาะ
ออกมาแล้ว
อันนี้ถือว่าน่าจะเผาหลัง มันเลยเพิ่งออก
ไม่
มือนี่เป็นมือของเฮาพี่น้องจ้า มือกอนี่ก็อ้อมกอ เท่าที่เห็นนี่ห่าเลย หนึ่ง สอง โอ้ยหน่อนี่งามครับ เขี่ย หน่อที่สี่ หน่อที่ห้าอยู่ฝั่งพุ้น แล้วค่ะแล้ว มาพาพี่เป็น เป็นวันของเราจริงๆมือนี่ ยังบ่มีใครเข้าโดนนี่ ยังไม่ ออกผู้กอเลย เต็มปีหนึ่งเลยได้ แถมมีแต่หน่อใหญ่ๆอีกเนาะบอกเคนเนาะ แนมเขากอใดก็ตั้งรอเลย คือแนมเห็นได้เลยว่า หน่อไม้มันตั้งกระดูกกิเดรอเลยผู้คือจังโกหันกะ เพีย แนมเห็นปลายมันเลยผู้ โผล่อยู่ผู้ เป็นหน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ไฟ หน่อใหญ่ขนาดเลย เอาเขียมด้วยนี่มีบอก เออ สงสัย
อืม
สามหน่อก็นี่พี่น้องจ๋า สะใจแต่เสียงเสียมนี่ละ เอาเบิ่งผลงานพี่น้องจ๋า เฉลี่ยแล้วกะ เกือบศอกผู้แหละถ้าเอาเทรวมกัน
อืม เป็น
อุ้ยหลายคักผู้ ไม้ไฟใหม่ได้กำนึงเนาะ
ใส่กระเป้
เนาะอันนี้ก็ได้
ใส่กระเป้ก็เต็มกระเป้ฮะแหละ
เต็มแล้วกระเป้ฮะ
อ่า
รวมแล้วก็สองกระเป้เลยเนาะ
แม่
เกือบเกือบเต็มศอกแต่บ่เต็ม เกินครึ่งยังอีกแหน่งหนึ่งเด้อ บานที่ซอยกันเอาออกเมือจ้ะแต่ติ๊กอาจสีสะพายนี่ให้เบาเคน แบกตรงกระสอบหั่นไปนะเอาแบ่งเท่าๆกันน้ำหนัก โอ้เข้ามาลึกเติบดอนมือนี่
ลึกลึก บ่ค่อยมีคนเข้ามาเพราะมันลึกมันไกล
แมน
เด็กน้อยย่าง
เป็นหน่อไม้ ดิมันเป็นหน่อไม้ไฟใหม่ด้วยจ้ะ
แม่น
คนว่ายันสงสัยว่าหน่อมันยังบ่ออกเนาะ
อืม
คนเลยบ่เข้าบวกก็มันลึกน้ำแหละ
มันลึกมันลึก
มันก็เลยเป็นของเฮามือนี่
<laughs>
ดีแล้วที่ตัดสินใจเอากระสอบมาเนาะ
แม่น
แต่กระบอก
ติดมานำ
ถือว่าดอนบ่ใหญ่ป่าบ่ใหญ่หน่อไม้บ่กี่สุมน้ำบ่เคนเนาะ
บ่บ่หลายปานใด
สุดเลย อืมแต่ว่าหน่อไม้มันหลาย
มามันมันออกหลายกอ
แต่ป่าหน่อไม้หาบ่กว้าง
กอละสามสี่ห้าหน่อเนาะ
แมน
กอแบบนี้
ไปเมื่อเฮากับบัดนี้
มันจะได้ไว เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ได้หาบอีกแล้วมือนี้